ไม่ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> คือลบ map ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูลบ map ไม่ได้ ถ้ากูลบ map มันจะขึ้นคำว่า เวลาที่กูลบ map ใช่ไหมเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า Minecraft ไม่ตอบสนองไว้ไม่รู้ว่าเป็นหาอะไร ไอ้เหี้ยไม่รู้มึงเป็นส้นตีนอะไร นะ โอเคเริ่มเกม Minecraft กันเลย เริ่มเกม Minecraft กันเลยครับผมจะรีรอทำเชี่ยอะไรล่ะ ดีค่ะดีครับผมดีค่ะครับผมดีครับผม พี่ทีมจ๋า <laughs> มาแล้วครับผม แรกครับผมมาคนแรกมาแล้วครับผม อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดผมนะทุกคน <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดผมเยี่ยมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาไวจังนะทุกคนเนี่ย มาไวอ่ะ สวัสดีครับพี่ชายสุขสันต์วันเกิดครับผมผมครับ ขอบคุณที่ให้คำอวยพรสำหรับผมนะวันนี้ก็เป็นวันเกิดผมนะ เสียงหล่อกว่าเดิมอีกไม่กูเป็นหวัด Happy Birthday ครับผม ทำไมมันเข้าช้าอยากจะบอกว่าทำไมมันเข้าช้าใช่ไหมคือ CPU หรือว่าไอ้ตัวแรมไม่ใช่แรมนี่ไม่แค่ CPU แล้วก็ไอ้ตัวอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะแม่งเดี๋ยวอะไรในเครื่องมือถือวะอ๋อสเปคใช่แล้วสเปคเลยอ่ะมันไม่แรงพอเว้ย ขอบคุณทุกคำอวยพรครับผมไอ้แซมพะนะ ขอบคุณทุกคำอวยพรครับผมขอบคุณครับ พรุ่งนี้พี่ไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปไม่ได้ครับผมเพราะว่าพี่ต้องไปโรงเรียนนะครับท่านผู้ชม อ๋อฝนตกพอดีเลย What the fuck เดี๋ยวปรับก่อน Happy Birthday รัวๆเลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกินไปพี่บ้าอ๋ออะไรเกินไป เล่นเกม Minecraft เหรอครับใช่ครับผม Happy Birthday ขอบคุณครับผม สุขสันต์วันเกิดขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรโคตรกระตุกเลยเนี่ยแหละเวลาฝนตกเป็นโคตรกระตุกเลย บ่ได้โดนนะเอ้าอยากถึงได้ตีเฮ้ยอยากถึงได้ตีแล้วมันโคตรมาซีแม่มึงเอ้ยอยากถึงได้ตี สุขสันต์วันเกิดครับผมครับผมครับขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับผม แง่ ฝนแม่งก็ตกเหลือเกิน <laughs> แม่งโคตรกระตุกเลยกูต้องปรับเลยวะ มันต้องปรับยังไงมันถึงจะไม่กระตุกอะ เต้าทีมทำอะไรครับเล่นเกมครับผม สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ครับผมขอบคุณครับ ชอบตอนที่มันถือดาบวิ่งว่ะ Happy Birthday ครับผม ชอบตอนมันถือดาบวิ่งว่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง ผมเวลาที่ไอเชี่ยนี่มันถือดาบวิ่งแม่งโคตรเท่เลยเว้ยบอกให้ ไอเชี่ยแม่งโคตรเฟี้ยวกระเจียวอันดามันขนาดสระอำยังเรียกพี่อ่ะคือแบบ Happy Birthday ขอบคุณครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ชายครับผมขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดครับขอบคุณครับผมต้าทีม เอ้ยเดี๋ยว กูว่ากูจะเอาอะไรวะ ยังไงก็ อวยพรเด้อยังไงก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมลุงจะออกไหมครับออกวันมันตายครับผม มีคนเข้าเซิร์ฟแล้วหนึ่งคนมีคนเข้าเซิร์ฟแล้วหนึ่งคนนะครับผม สุขสันต์วันเกิดของครับผมขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดวันนี้เป็นวันเกิดผมนะก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็มันเล่น Minecraft เป็น ว่าจะอยากถ้าสเปคคอมมันดีไม่ใช่คอมดิถ้าสเปคมือถือมันดีผมจะเชิญทุกคนเนี่ยเข้า map เลยเว้ยผมจะสร้างผมจะเปิด map เลยเว้ยคือแต่ไอชิ้นนี้มันสเปคมันไม่ดี
ถ้าสเปคมือถือมันดี
ไม่สเปคมันไม่ดีอ่ะประเด็นคือสเปคมันพี่อายุเท่าไหร่ครับ15ผม Happy Birthday ขอให้ร่ำรวยขอบคุณครับผม ดาวทีมครับผม <laughs> พี่เล่นโนเกียผมเล่นโนเกียครับเอ้ยจริงดิ โนเกียมาดูช่องพี่ได้ไง ผมเข้าไปแล้วครับผมมาเข้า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 มา Happy Birthday นะคะรักช่องนี้สุดๆขอบคุณครับผมพี่คนร้อยเอ็ดเดียวกันเลยใช่คนร้อยเอ็ด เดี๋ยว ของมันก็มีแค่นี้เด้ออันนี้ก็หาโดยชีวิตจริงเด้อไม่ได้แบบเตรียมของหรือไม่ได้อะไรเด้อ เอาไอ้นี่เดี๋ยวซอมบี้ไป เดี๋ยวเอาของก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน เอาของเป็นเสบียงก่อน เจอคนร้อยเอ็ดเหมือนกันด้วยใช่ครับผมผมก็เจอพี่เหมือนกันแหละคนร้อยเอ็ดเหมือนกัน ไม่ใช่คนที่ไหนไกลหรอกผมก็เป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละนี่ชอบตอนมันถือดาบวิ่งอะทุกคน เนี่ย เอ้ยอยากจะบอกว่า add-on นี้มันมีซอมบี้กลายพันธุ์ด้วยเว้ยคือแบบว่าแม่งคือแบบมึงเอาภารกิจรอดเนี่ยมึงต้องผ่านซอมบี้ให้ได้เว้ยซอมบี้แม่งดุมากดุจริงๆ ถ้าภาพมันแตกหรือว่าเสียงไม่ชัดนะทุกคนลองปรับคุณภาพเอาเด้อปรับคุณภาพเอาเด้อ เพราะว่าคุณภาพมันปรับได้เป็นพันเลยเด้อคอยตั้งค่าไว้แล้วเด้อ พี่มีแฟนหรือยัง อ๋อ ให้ทาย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 ว่าพี่มีแฟนหรือยังให้ทายเอาให้ทายเอา
ปรับได้เป็นพันเลยเด้อไปตั้งค่าไว้แล้วเด้อ พี่มีแฟนหรือยัง ให้ทายให้ทายให้ทาย
เจ้าคนทุกทีว่าคนทุกทีครับผมแต่ว่ามีรถไปซื้อก็เลยกลายเป็นคนทีเดียวครับผมร้อยเอ็ดครับผมร้อยเอ็ดจังหวัดเกินร้อยนั่นเองนะครับผมพี่กินข้าวยังกินแล้วครับผมเมื่อกี้กินหมูกระทะไปเมื่อกี้ครับผม กินหมูกระทะไปเมื่อกี้กินเนื้อย่างไปเมื่อกี้ครับผมเพราะว่าเป็นงานวันเกิดผมใช่ไหมก็คือวันเกิดเนี่ยงานวันเกิดผมอ่ะมันตรงกับเพื่อนผมพอดีก็เลยจัดงานวันเกิดพร้อมกันแม่งเลยอยู่บ้านผมนี่แหละคือแบบอิ่มมากอิ่มจนจุกอิ่มจนเลื่อนเอ้ยเลี่ยนเลื่อนเอ้ยเชี่ยคือแบบสั่งมา3 โลอ่ะกินแค่2-3 คนเอง3 โลไม่ใช่3 โลดิมันมากกว่า3 โล พี่อายุเท่าไหร่15ครับผม ทำไมพี่เดินแบบนั้นครับมันเป็นเพราะ add-on ครับผมเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอเสือตะเลืองเลือดดำน้ำครับผม พี่อยู่บ้านไหนเนาะน้องโทษครับผม
ทำไมพี่เดินแบบนั้นครับ มันเป็นเพราะ add-on ครับผม
พี่ตลกกับชี่นี่ด้วยผมไม่ได้ว่าแต่ผม
เราเชิญเรือเรือ เรือดำน้ำ
ไม่มีอะไรจะพูดอ๋อ
พี่อยู่บ้านไหนเนาะ โทษครับผม
ไม่มีไม่ พี่ไม่มีแฟน yes so yes very good
ว่าแต่ผม
แซ่บว่ายโอ้ยใครก็ไม่ดีดปากอยู่พุ่นแล้วดีค่ะดีครับผมพี่อายุเท่าไหร่15ครับผมมาแล้วครับผมพี่อะไรครับผมทำไมเรียกแบบนั้นจัง เอามีคนเข้าแม่งมีแต่คนเดิมๆเข้าเซิร์ฟกูไอ้เหี้ยอยากมีคนใหม่ๆเข้าอ่ะแบบว่าจะต้อนรับน้องใหม่ไง ขอโทษที่มันกระตุกเด้อ เดี๋ยวไปหาขุดเมืองดีกว่า ไปหาขุดเมืองดีกว่าทุกคน let's go ไปหาขุดเมืองไป ไอ้เหี้ยกูลืมทอดเปียซิลมาซีแม่มึงเอ๋ย ผมจะไปบุกบ้านพี่มาเลยครับผมยินดีต้อนรับ โอ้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 พี่อายุเท่าไหร่15ครับผม let's go ตีตูดแกะตีตูดแกะโอ้โหได้เนื้อแล้วก็ได้ก้อนอะไรวะ ใช่ขนแกะ what the fuck นี่ เฮ้ยอย่ารักชีวิตอย่ามาคิดสู้ทีม บอกให้เลย โอ้ย แม่งเนี่ยมีคนเข้าเซิร์ฟกูแม่งโอ้ยแล้วมันก็กระตุกด้วยนะประเด็นนะมันกระตุกด้วยอ่ะ เอาล่ะวันนี้พี่ดีดแปลกๆไม่ได้ดีดครับผม พี่ห่างหนู1 ปีบอกเดตีกูโคตรแม่งเนี่ยเด้อ บอกคุยนี่อีกแล้วโคตรแม่งนี่บอกคุยนี่อีกแล้วกูตีออกเซิร์ฟแม่งสันนี่แหละมันนี่บักยังนี่บักเคลียร์ได้ว่าซื้อมันอ๋อบักคุยกูอ่านไม่ออก เอ้ยบักคุยสตีฟ โอ้ยเอาผ้าคีริ้วรูปมาติดเป็นปีกเสือแม่งเงินจุดดอก เต้าทีมชื่ออะไรครับ <laughs> ชื่อทีมครับผม ชื่อทีมครับผมชื่อทีมครับผม ชื่อทีมครับชื่อทีมครับ
ชื่อทีมครับผมชื่อทีม
อวยพรวันเกิดผมหน่อยวันนี้อายุ14แล้วยังไงก็ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เอามีคนทักมาด้วยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆอายุยืนนานครับผมขอให้แบบประสบความสำเร็จในด้านที่ตัวเองทำอยากให้แบบ อย่าผิดหวังกับความฮักเด้อน้องหล่ะเอ้ย14แล้ว
อายุยืนนาน
พี่สกอยจี
ประสบความสำเร็จ
Happy Birthday นะคะพี่ชายสุดหล่อของน้องสาวครับผมขอบคุณครับ คอยรู้จักบ้านเจ้าเฮ้ยแมนตี แมนตี แมนตีแมนตี What the fuck มึงรู้จักบ้านกูได้ไง แม่งมีคนเข้าเซิร์ฟกู ผมขับรถถังไปรอโอ้มาก็ อยากเล่นด้วยจังเอาชื่อ Xbox มาครับเอาชื่อ Xbox มาถ้าใครอยากเล่นก็เอาชื่อ Xbox มานะครับน้องๆพี่ไม่ได้ขี้ถี่นะแต่ว่า มันยังไงอ่ะเออมันสเปคไม่ดีอ่ะคอมมันไม่ดีไอคอมก็เชี่ยแล้วมือถือ เดี๋ยวโอเคขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ทอนนะครับผมใน stream สดมันอาจจะมึงสิว่ามาฮะเมียมึงติบอกพาคีริ้วรูปมาติดอยู่หลัง ไปบุกเลยมาดิ
ให้ทอนนะครับผม ใน stream สดมันอาจจะ
พี่รู้จักโตอย่างเน็ต โต ไม่รู้จักนะ ไกลบ้านแค้นนะบอกโอ้รู้จักเอ้ยการบ้านแค้นเย่นะบ้านแค้นเย่นะ อ้าวเชี่ยอะไรวะ ไอ้เต้าทีมขอเล่นด้วยเอาชื่อ Xbox มาครับผมลงคลิปกี่วันครับไม่รู้ครับผมมันยังไม่ค่อยว่างนะไอ้เชี่ยจะค่ำแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยกลับบ้านดีกว่าไอ้เชี่ย จะค่ำจะค่ำแล้วจะค่ำแล้ว นี่บัก skeleton มานี่บักตันโอ้ระเบิดตุ้มแตกดักระเบิด creeper ระเบิดดักมาสิแม่มึง ไอ้เหี้ยแม่งคนเข้าเยอะมันก็กระตุกนี่ไงเวลากูจะ stream แม่งก็มีคนเข้านี่แหละมันก็เลยกระตุก มึงแม่งตีกูนะไอ้เหี้ยแม่งกูเอามึงตายแน่เวน อ่ะ เนี่ยจะต่อบล็อกแม่งก็ต่อยากเอ้โอ้ยเนาะบักคุ้ยตัวใดยิ่งกู โอ้เฮ้ยธนูแม่งทำไมยังยาวขนาดนี้วะ กูรู้แล้วว่าใครนั่นไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วว่าใครไอ้เหี้ยแม่งลงไปก่อนลงไปก่อน กูไม่อยากตายไอ้เหี้ยแม่ง skeleton กลายพันธุ์ไอ้สัตว์แม่งตัวเท่าควายเลยไอ้เวน โอ้ย พิมพ์เป็นสิบสิบรอบกว่าจะเห็นเอ้าก็มันไม่ทันน่ะ จะไม่ทนอ้าวทำไมจะไม่ทนฮะ ไอเป็นคนอีสานบอเมียนครับเราแม่นแล้วครับผม พี่ทำไมผมได้ยินใครเปิดอะไรอยู่ข้างๆเอาดีๆ ใช่เหรออ๋อก็รู้แล้วเสียงมันสะท้อนเนี่ยผมดูคลิปตัวเองด้วยนี่ไงเสียงมันสะท้อนทุกคน โอ้ยละหมาซี่แม่มือกูละตกใจหมดกูว่ามันอะไร ผมชอบเสียงพี่มากครับแน่ อายุ14ครับผมพี่ร้องเพลงหน่อยเอาเพลงอะไร พี่ชอบฟังแต่ละชิโอบอกเลย พี่ทีมมีร่างหัวคมๆเว้ยคมแน่นอนบอกเลย โสดมา5 ปีแล้วเอา น้องเอ้ยโสดดีกว่ามีแฟนครับผมโสดนี่แหละมันถึงไม่เจ็บมีแฟนแม่งเจ็บทุกทีอย่าหามี พี่เกมอ่ะพี่อ๋อพี่เล่นเกมอะไรบ้างเหรอประมาณนี้เหรอก็ Free Fire Minecraft แค่นี้แหละครับผม เสียงมันเลียม ไงบักเดหมาตัวเดยิงธนูสิกู โคตรแมงตึงอยู่โคตรแมงยิ่งรั่วกูนึกว่า sniper บ่แม่น sniper ดอกไอสัตว์กูนึกว่ามันปืนกล sniper มันบ่รั่ว sniper มีรั่วอยู่เดียวล่ะ แม่งกูจะไปเห็นโอ้ พอมึงตายบักคุย เมียมึงตี โอ้บักฮานี่โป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 เด้อ วันนี้มันเกิดผมเด้อวันนี้มันเกิดผมเด้อใครที่มาใหม่เด้อวันนี้มันเกิดผมเด้อ แม่งเอ้ย มันกระตุกมันกระตุกเพราะมีคนเข้านี่แหละไอเวนเอ้ย โอ้ย พี่ทีมขออาหารหน่อยเดินมาเดินมา โอ้ creeper คองเว้ยทักมาหาเฮียเอ้ยอย่าทักอย่าทัก ให้ทายว่าน้องอายุเท่าไหร่ประมาณ14ครับผมพ่อมึงตายบอกปอบเชี่ยอะไรควาย เชี่ยอะไรบอกเฮียบอกสัตว์บอกหมัดบอกหมอยบอกหอยนางรมบอกนมตั้งเต้าบอกเต้าหีมา พี่ชื่ออะไรครับหมายถึงชื่อจริงชื่อจริงใช่ไหม ชื่อจริงก็ นาทีนะโอ้ยโอ้ยกูสร้างคนที่มันมาตีกูนี่คุยมานี่ โม อย่าบอกจะเอาอาหารแม่ง เมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตกวะ ไอเชี่ยเมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตกวะแม่งโคตรกระตุกเลยมันกระตุกแล้วก็มีคนเข้าด้วย เออ เออ อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้เฮียเฮียแตกวะนี่โอ้มันเป็นน้ำกูนึกว่าน้ำแข็งไอ้สัตว์ what the fuck แม่งโคตรกระตุกเลยทุกคน วันนี้ว่าจะมา stream แป๊บเดียวนะเพราะว่ามันโคตรกระตุกแล้วก็โคตรกระตุกมึงดูนี่มึงดูนี่ทุกคนมึงดูนี่ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม creeper คองวย creeper คองวย creeper ควายงอ what the fuck what the fuck นอนครับครับผม บางทีก็อ่านไม่ทันเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหาที่บ้านโอ้ยไม่ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดรถ อยากจะบอกว่ากูเดินกูอยากจะบอกว่ากูไปไม่ได้ อ่ะหมอบแม่งเลยสัตว์ เอ้า โอ้โหเสียงแม่งดันชัดมากดังโคตรชัดเลยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน เดี๋ยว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 ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ กูไม่อยากไปว่ะไอ้สัตว์ แม่งฝนมันก็ตกแม่งมันก็เลยเพิ่มความกระตุกให้กับเกมกู บอกมามึงเอ้ยบอกมาสีแม่มึงนี่ เออยิ่งกูฮับควงว่ะ โอ้ยโอ้ยเออตกหลุมรักไงไม่ใช่ ไม่ไหนวะคนอยู่ไหน อย่าเพิ่งวับแม่งเวลาคนวับมาแม่งก็กระตุกชิบหายเลย เลยน้ำแน่เดี๋ยว ถ้าจะเล่นกับผมนะ ถ้าจะเล่นกับผมนะ จะไม่ stream เพราะว่า stream ไปด้วยเนี่ยเพราะว่ามันยังไงอ่ะมันกระตุกโอ้ โอ้ ซอมบี้ใจเกเรหมื่นแควโอ้โห อู้อุ้ย อู้อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 โทรศัพท์ก็ bug ไอ้สัตว์โอ้ยเวียนเอ้ยเวียนเอ้ยเวียนตะไลบ้างไฟพญานาคโอ้ยโอ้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 มึงเล่นกล้ามมากี่ปีเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแม่งกล้ามโคตรใหญ่ตัวแม่งเท่าควายกูนึกว่าควายธนูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแอดมาครับเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวครับโอ้บอกคุย โอ้ยโอ้ยโอ้ย creeper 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 เอ้ยถ้าเราอยู่น้ำเนี่ยมันจะระเบิดได้ไหมวะ บอกให้เลยโคตรกระตุกขนาดกูกินแม่งยังไม่ได้มีเสียงยัง กระตุกไม่กระตุกก็ดูเอาครับผม ขนาดกูกินอาหารกูยังไม่ลดเลยครับผม โอเคเพิ่งมาลดตอนนี้กูหลงทางแล้วครับผมว่าบ้าน กล้ามตูดเน้นเอเฮียพูดกับใครพูดกับเกม ฮ่าฮ่า พูดกับเกมพูดกับเกม หนูเป็น FC จากประเทศลาวเอ้ยขอบคุณครับผมโอ้ FC จาก FC ลาวไอ้เหี้ยเพิ่งมีคนลาวมาเป็น FC ขอบคุณมากมากครับผมที่ต้องนอนแล้วฝนจะหยุดตกไม่คนมันมีอยู่แค่มันมี3คน อ๋อ เดี๋ยว อีชี่ the first fry ถ้ามันไม่กระตุกแม่งกูอยากให้มันไม่กระตุกโอ้ยเมื่อไหร่กูจะมีเงินซื้อคอมเนาะ เออคอมแม่งก็ราคาเป็นหมื่นเงินก็ไม่มีไอสัตว์แม้แต่บาทเดียว What the fuck ไม่มีเงินซื้อคอมก็เลยเล่นแบบกระตุกไง มันกระตุกเพราะว่ามีคนเข้าเซิร์ฟกู กี่ปีแล้วค่ะ หมายถึงอายุผมเหรอเกมมาครับเหรอครับใช่ครับผม โคตรกระตุกเลยดูดิ กูจะเล่นเวอร์ชันเก่าดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งเวลาจะมีคนไอ้เข้า stream กูมันจะแบบโคตรกระตุกเลยเนี่ยเวลากู stream แม่งก็มีคนเข้า stream กูใช่ไหมพอมีคนเข้า stream กูคลิปมันก็กระตุกไอ้สัส ไอ้เหี้ย มันเป็นแบบนี้มันได้ไง ตกน้ำเอ้ยมาสีแม่มึงนี่ โอเคแม่งฝนหยุดตกแล้วนี่แหละก็เพิ่มความไม่กระตุก อุ้ยเป็ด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  อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์กูกดไม่ได้ เวียนเอ้ย เวียนเอ้ย กูโทรศัพท์กูกดไม่ได้ทุกคน โทรศัพท์กูกดไม่ได้ what the fuck มัน sick man เพิ่งมากดได้ตอน ทุกคนเดี๋ยวกูมึงเห็นไอ้ตัวนั้นไหมมึงเห็นไอ้เชี่ยนั้นไหม มึงเห็นไอ้ตัวดำๆเหมือนกับเป็ดไหม มึงเห็นไหม มึงดูนี่นะเอ้าเมื่อกี้กูกินอาหารแม่งทำไมอันนี้กูไม่เพิ่มอ่ะ ถอยไปไม่หรอ มึงดูนี่นะมึงดูนี่นะ มึงเห็นตูดมันไหมดูนี่กูจะเปิดสังหารมิติใจเกเรตบตูดมันไอ้เหี้ยกูตบตูดไอ้เหี้ย creeper โอ้โห my god อุ้ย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 ไอ้เหี้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโทรศัพท์กดไม่ไปไอ้สัตว์เลื่อนไม่ไปไอ้สัตว์ไปแค่ทางตรงทางเดียวไอ้เวียนเอ้ยมึงอย่าเป็นแบบนี้สิ โอ้โอ้ยเหี้ยเกือบตายอย่าเพิ่งทักมาทักทำควยเลยโอเคกูตาย โอเคเกิดที่บ้านโอเคเกิดที่บ้าน ที่บ้านน่าจะปลอดภัยดี ยืนเออทำเชี่ยอะไรสัตว์ เอ้า มึงยืนเดี๋ยวมึงไม่สนใจกูเลยเหรอเอ้า มึงสนใจกูหน่อยก็ได้ไอ้เวน เอ้าไอ้ creeper แม่งไม่สนใจกูเลย พี่ใจเกเรเหรอไม่ผมไอ้ creeper แม่งไม่สนใจกูเลยมึงดูดิไอ้เหี้ย เอ้ยฮัลโหล ฮัลโหล เพราะมึงไอสัตว์มึงวับมาทีเดียวแม่งกระตุกทั้งโคตรเลย เอ้ยโหลโหลโหลแม่ง ฮัลโหลฮัลโหล man ฮัลโหล man เอ้า ทำไมมันช้า เอ้า เอ้า โอเค โอเคไอเชี่ยมึงเต้นโอบกำลังสไตล์อบอบอบไอเชี่ยนี่เต้นกำลังสไตล์สัตว์ กำลังจะตายไอเวน ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่มึงไปไกลมึงอย่ามาระเบิด เสียงแม่งก็ดังชัดเจนเลย ซอมบี้ซอมบี้โทษทีนะกูไม่มีห้องเก็บเสียงถ้ามีห้องเก็บเสียงเสียงมันจะคมกว่านี้นะ เอ๊ะมันใช่แล้วทุกคน กูว่าแล้ว เวลากู stream ทีไรกูว่ากูต้องเล่นเวอร์ชันเก่าไว้ทุกคนเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันก็จะมีข้อดีบ้างนะข้อดีก็คือมันจะทำให้ โทรศัพท์ของเราเนี่ย รองรับพอโทรศัพท์รองรับแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าเซิร์ฟกูได้เพราะว่าเขาเล่นเวอร์ชันใหม่กันหมด กูจะเล่นเวอร์ชันเก่านะทุกคนกูจะโหลดภาคเถื่อนมาเอาแค่นี้กูจะโหลดภาคเถื่อนมาเพราะว่าเวลาที่กูเล่นเวอร์ชันเนี้ย เวลากู stream แม่งมีคนเข้าเซิร์ฟมีคนเข้าเซิร์ฟแล้วเป็นยังไงมีคนเข้าเซิร์ฟแม่งก็ lag lag แม่งก็กระตุกแล้วก็เล่นไม่มันแล้วคนดูก็ไม่ดูคลิปกูแล้วคนดูก็บอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันกระตุกแบบนี้มันก็แบบนี้ใช่ไหมแล้วกูจะเล่นเวอร์ชันเก่าแล้วกันนะโอเคไหม ขอให้มีความสุขครับผม เดี๋ยวออกเล่นด้วยเดี๋ยวออกชื่อให้ครับผม หนูเป็น FC จากอุดรครับผมขอบคุณครับเล่นน้ำเดี๋ยวออกชื่อให้ พี่สุขสันต์วันเกิดของครับผมขอบคุณครับ เกเรไม่ได้เกเรผมอยากจะบอกว่าโคตรกระตุกเลยจังหวะนี้แม่งเอ้ยน้ำเนาะ เขียนมาดิ What a friend What a for What the feel นะฮันที่คิดมันรับกับโฟนนะ What the hell แวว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 หนีดีกว่าไอ้เหี้ย หนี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 จากไอ้พวกเชี่ยนี่มึงอย่าวับมาหากูไอ้สัตว์แม่งกูปิดมงกุฎเลยไอ้เหี้ยแม่งกูไม่น่าทำให้มันเลยโอเคแม่งใครมาเล่นกับกูกูจะไม่ให้มงกุฎนะไอ้เหี้ยแม่งวับมาแต่ละทีแม่งโคตรกระตุกชิบหายเลยไอ้เวน ก็โหลดตามไง โหลดตามไม่รู้หรอกว่าเขาจะเล่นเวอร์ชันอะไรอ่ะไม่รู้หรอกว่าจะเล่นเวอร์ชันอะไรไม่บอกเว้ยไม่บอกเว้ยว่าจะเล่นเวอร์ชันอะไรเว้ยไม่บอกเว้ย เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะให้เล่นด้วยเดี๋ยวจะเปิดเซิร์ฟให้เล่นด้วยแต่ว่าอีกเครื่องหนึ่งนะเพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งมันจะไม่กระตุกแต่ว่ามัน stream ไม่ได้เพราะว่าถ้ามัน stream เนี่ยมันจะเด้งออกทันทีเลยไม่รู้ว่าเป็นหาอะไรอายุกี่ปีแล้ว15ครับผม15เต็มวันนี้มันเกิดผมด้วยนะ มีคนบอกว่าพี่ใจเกเรใช่ อ๋อ พี่คุยปัดทั่วปักห้าขวดดักใช่ไหม คือสามหาวแถววะ ปัดทัวปัดทัว สุขสันต์วันเกิดนะครับคนสวยบอกงูขี้บอกงูแดก โอ้โห ว่าไงฮะสุดหล่อ สุขสันต์วันเกิดวันนี้ทำงานอยู่โรงเรียนเมื่อยแทบตายเลย โอ้ ให้กูมา stream เกมมาครับกูก็เหนื่อยแม่งกูนอนไม่เต็มอิ่มเลยไอสัตว์ เดี๋ยว <laughs> ทำไมมึงเฮ็ดหน้าเซเวียใส่กูวะ ซอมบี้ ไอซอมบี้ใจกิเลียทำไมมึงทำแบบนี้กับกู มึงบอกพ่อมึงด้วยนะว่าพ่อมึงอะเล่นกล้ามกี่ปีถามพ่อมึงให้กูด้วยว่าพ่อมึงเล่นกล้ามมากี่ปีมาดิ What the fuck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  โอ้โห What the fuck What the fuck ดูดิ เนี่ยกูกินอาหารแม่งแต่อาหารไม่ลดมึงดูดิมันกระตุกขนาดไหนมึงดู แม่งทำไมตอนกูเล่นแบบไม่ stream แม่งทำไมมันลื่นจังวะเวลากูเล่นแบบไม่ stream แม่งลื่นแบบลื่นเหมือนคอมอ่ะกูบอกให้เลย ไอ้เชี่ยแม่งพอกู stream เท่านั้นแหละโอ้ยเวียนเลย เดี๋ยวก็มีคนเข้าเซิร์ฟกูด้วยนะประเด็น พี่บอกตั้งนานแล้วว่าอายุ15 ปีแต่ก็ยังจะถามอ๋อก็เขาเพิ่งมาไงถ้าเกิดว่าเขาก็เพิ่งมาไงเขาก็ยังไม่ค่อยรู้ไงเขาก็ยังไม่รู้เขาก็เพิ่งมาว่าพี่อายุเท่าไหร่ไงไม่เป็นไรหรอกไม่ต้อง ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอกคนมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเป็นธรรมดาหรอกไอ้นี่มันที่เก่ากู มึงโดนกูแน่บัก skeleton หัวคุยมานี่ มานี่โอ้มึงทะลุบล็อกมาได้ว่ะ มึงก็ทักมาเนาะบักคุยเอ้ย นี่ ตบตูดแม่งเลยไอสัตว์นี่ไอ้น้อง แกรู้จักสำนักวัดเส้าหลินเปล่า ข้าคือสามเณรวัดเส้าหลินไม่ใช่สามเณรเนี่ยกูจะแต่งตัวเป็นสตีฟแล้วก็โกนหัวโลนๆนะเอาไหม โอเคเปล่า นั่นทุกคน กระตุกจริงคอมเมนต์มัน bug ด้วยเนี่ยคอมเมนต์ bug ด้วยดูแล้วคอมเมนต์ bug ด้วยมันหมุนตีริ้วตีริ้วนึกว่าแมงงองแงง ดูดิโอ้พงตาย มาดิ มาดิ What the fuck What the fuck What <laughs> the fuck What the fuck โอเค ยังไงก็จะจบ stream ไปเพียงเท่านี้นะครับแต่ก็ ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง team Mee ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครชอบ stream นี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึง2ไลค์กันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้วิวตกแล้วก็ไลค์ตกมากนะครับผมเพราะว่า YouTube แล้วก็ TikTok ชอบปิดการมองเห็นช่องผมนะครับไม่รู้ว่าเป็นหาอะไรนะครับผม โอเค ยังไงก็ ฝากติดตามให้กับบอกสตีฟด้วยเด้อ เนี่ยบอกสตีฟต่อยหน้าเอ้ยติดตามหรือไม่ติดตามถ้าไม่ติดตามกูต่อยนะติดตามดิเนี่ยต่อยแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวไม่ติดตามเหรอไม่ติดตามเหรอนี่ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยฮุบซ้ายฮุบขวานี่แม่งเลยโดด นี่โอเคสวัสดีบ๊ายบาย goodbye ลาก่อน โชว์แมนมาสิฟัก